บาดนี้เลาะฝั่งทางนี้เนาะค่ะเนาะ มาอีกจักหน่อยนะ ย่างมาอีกจักหน่อยบาดนี้ อันเนี้ยค่ะ เฮาก็มาพ้อว่านนะคะ เขาเอิ้นว่าต้นว่านนางคำเด้ค่ะเนี่ย ว่านนางคำเด้อนี่ ค่ะ ว่านนางคำเด้อค่ะ ว่านนางคำก็มีประโยชน์นะคะ ว่านนางคำ หัวว่านสิมีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมเฉพาะตัวนะคะ มีสารในหัวว่านนางคำนี่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ บัดนี้เฮาสามารถเอาหัวว่านนะคะ ฝานเป็นแว่นบางๆ เฮ็ดเป็นผงนะคะ ผงว่านนางคำนะคะ ใส่พอกหน้าบำรุงผิว ผิวหน้าให้สดใสนะคะ สดใส ป้องกันสิวฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้า เฮ็ดให้ผิวพรรณอ่อนกว่าวัยนะคะ เนี่ย ว่านนางคำเด้อนี่ ว่านนางคำ เห็นบ่ ใบตรงกลางใบมันสิออกสีคล้ำๆ จักหน่อยนะคะ อันนี้ว่านนาง